หรือว่าครับ
อ๋อถือว่า
จากอินเทอร์เน็ตแล้วก็จากที่นี่โพสต์แหละ
ครับผม ไอ้ตัวเนี้ยที่ซื้อมาจริงๆเลยตัวนี้ก็คือตลาดเมืองไฮโคตลาดเนี้ยนะครับที่ผมซื้อมา
อ๋อ
คือผมเริ่มจากศึกษาดูตลาดก่อนนะครับก่อนอื่นเราไปดูจากตลาดมาคือ ความคิดของผมเนี่ยเริ่มแรกเลยก็คือว่าเราจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอยากทำการเกษตรอะไรสักอย่างหนึ่งเราอยากรู้เรื่องตลาดก่อน และตลาดไหนที่ใหญ่ที่สุดแล้วมีกำลังซื้อเยอะที่สุดในโลกนี้น่าจะเป็นจีนละ พอจีนตอนนี้ผมก็เลยศึกษาว่าไอ้จีน 1,400 ล้านคนเนี่ย มันเป็นตลาดที่มันใหญ่มากคนไทยมัน70 ล้านมันน้อยไทย70 ล้านคนอันนี้ 1,400 ล้านคนคราวนี้ผมก็เลยศึกษาไปว่า ในเมื่อเราจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งตัวไหนสมมุติว่าจะปลูกไม้เนี่ยตัวไหนที่มันแพงที่สุดในตลาดจีน
อืม
พอ search เข้าไปศึกษาดูปุ๊บเนี่ยครับอย่างเนี้ยอันนี้คือหงมู่คลาสจีนนะ price per cubic meter ก็คือราคาต่อลูกบาศก์เมตรต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้ชี้ให้ดูชัดๆเลย ที่เราเคยรู้กันมาว่าไอ้พยูงไทยไม่แพงนะในตลาดในที่ออกข่าวกันตลอดอ่ะออกข่าวทุกวันทุกวันจับไม้ 3-4 ท่อนมูลค่า 200,000 บาท คือคนไทยเห็นก็ตกใจแล้วว่าทำไมไม่ปลูกพยูงไทยอ่ะทั้งที่มันแพงขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ออกข่าวกันเรื่อยจับยังไงก็ไม่หมดนะครับถึงขั้นยิงกันตายก็ไม่สนก็จะปลูกสรุปแล้ว พอเรามาศึกษาดีๆแล้วเนี่ยพยูงไทยราคาแค่ในตลาดจีนนะครับอันนี้เขาเรียกว่า โฟจีนหงมู่สปีซี40 ชนิดของไม้ที่แพงที่สุดในประเทศจีนในตลาดจีน
เออต้องถ่าย
เดี๋ยวผมส่งไลน์ให้นะ มันอันนี้คือแพงที่สุดในประเทศจีนนะ ไล่มาเลยทุกอย่างราคาไม้ของไทยเนี่ย Dalbergia cochinchinaensis Siamese rosewood นี่ของไทยนะจากไทย 93,000 US 93,000 US ต่อ price per cubic meter ก็คือราคาต่อ1ลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์เมตรก็คือเต็มกระบะหลังรถคุณปูนเนี่ยเต็มกระบะหลังรถคุณปูนนี่คือ1ลูกบาศก์เมตรละไม่ได้เยอะมากมายนะครับราคาอยู่ที่ 93,000 US ก็ตีคูณ32เข้าไปประมาณ3ล้านบาท ประมาณ3ล้านต่อลูกบาศก์เมตร
อืม
แต่คราวนี้พอดูราคาเนี่ย Dalbergia odorifera Chinese rosewood แล้วก็มันมี Dalbergia cauchinensis สองตัวนี้คือพะยูงไหหลำและพะยูงเวียดนาม ราคานี่จะอยู่ที่45ล้าน 1.5 ล้าน US กับ2ล้าน US
อืม
แต่ที่จริงในตลาดจีนก็คือมันคู่กันไอ้สองตัวนี้เขาขายคู่กันเลยขายคู่กันและราคาเดียวกันอยู่ที่ลายไม้กับสีลายไม้กับสีราคาอยู่ที่45ถึง60ล้านบาท ต่อ1ลูกบาศก์เมตร price per cubic meter คราวนี้มันแพงกว่าพยูงไทย15เท่า แล้วเราจะมาปลูกพยูงไทยทำไมตอนแรกเพราะว่าพยูงไทยนี่มันใช้เวลา 25-30 ปีกว่าจะถึงรอบตัดฟันของมันกว่าจะมีแก่นให้ตัดได้พูดง่ายๆมันช้า แต่ของเขาเนี่ยใช้เวลา 8-10 ปีพอผมศึกษาแบบนี้ปุ๊บแล้วมันปลูกได้ไหมในเมืองไทย ก็ศึกษาลองดูดูไปดูมาไอเนี่ยเกาะไหหลำนะฮะต้นกำเนิดของมันเนี่ยประเทศจีนทั้งประเทศเนี่ยใหญ่มาก แต่เกาะไหหลำมันดันอยู่ใต้สุดเลยแล้วมันอยู่เขตร้อน อยู่เขตร้อนก็คือว่าประเทศจีนมันจะมีส่วนเนี้ยที่เป็นเขตที่ร้อนที่สุดในประเทศจีนละ มันดันมามีต้นกำเนิดตรงนี้ประเทศจีนทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงหายากเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ลายสวยที่สุดแล้วมันดันมามีต้นกำเนิดอยู่ที่เขตร้อนที่สุดคราวนี้มันก็เลยปลูกที่ไหนไม่ได้ในเมืองจีนส่วนใหญ่พื้นที่ส่วนใหญ่มันจะหนาวจนเป็นหิมะ มีพื้นที่แค่ประมาณ 5% ของพื้นที่ประเทศเนี่ยครับมันจะมีไอ้ส่วนที่ผมวงกลมเนี่ยนะมันจะปลูกได้แค่นี้ถ้าสูงขึ้นไปกว่านั้นปุ๊บปลูกไม่ได้ปลูกได้ปุ๊บถึงฤดูหนาวมันตาย
อากาศเย็น
เพราะอากาศมันเย็นเกินจนถึงขั้นฟรอสต์เป็นหิมะเป็นหิมะปุ๊บตายทันทีไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้เมืองร้อนคราวนี้มันจะปลูกได้ตรงไหน ส่วนล่างของยูนนานมณฑลยูนนานนี่ยูนนานนะครับตัวนี้กวางตุ้งส่วนล่างของกวางตุ้งแล้วตัวนี้เป็น กวางซีกวางซีนี่ใต้สุดนะแถวฟูเจียน แล้วก็เกาะไหหลำสรุปแล้วสี่มณฑลด้านล่างสุดแค่นั้นเองแล้วสี่มณฑลนี้ปลูกได้เฉพาะด้านล่างของมณฑล เหนือขึ้นไปปลูกไม่ได้สรุปแล้วมันก็เลยหายากหนึ่งหายากสองมันเป็นไม้ที่ลายสวยที่สุดแล้วก็เขาถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับในสมัยตั้งแต่ราชวงศ์ชิงราชวงศ์หมิงของจักรพรรดิของเขาเนี่ยนะ
อืม
ไม้ตัวนี้ใช้ในพระราชสำนักเท่านั้นเป็นไม้สงวนนะครับสงวนสำหรับในพระราชสำนักใครจะเอาไปใช้ทั่วไปไม่ได้มีโทษนะฮะ
อืม
มันก็เลยถือว่าคนจีนถือว่าถ้าไม่มีบุญญาวาสนาไม่มีทางได้ใช้ไม้ชนิดนี้ เขาก็เลยถือว่ามันเป็นไม้มงคลเป็นไม้ของคนชั้นสูง คิดดูว่าคนนี้ครับรู้จักคนนี้ใช่ไหม
อ่ารู้จัก
คนนี้หงจินเป่า ดังนะในเมืองจีนดังมาก และคิดดูว่าระดับดาราระดับซูเปอร์สตาร์เขาเนี่ยทุกคนต้องการไม้ฮวงหัวลี่คิดดูว่าไม้ท่อนประมาณนี้ครับเนี่ย ยังไม่ได้แกะสลักอะไรเลยนะครับยังไม่ได้แกะสลัก ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันยังมีคุณค่าเขาเห็นไหมเขาเอาขาตั้งไปตั้งทำขาตั้งไปตั้งโชว์ คิดดูว่ามีค่าขนาดไหนนี่ขนาดยังไม่ได้แกะสลักเป็นรูปนู้นรูปนี้รูปนั้นถ้าแกะสลักแพงกว่านั้นเนี่ยครับ กำไลลูกประคำที่ทำจากไม้ฮวงหัวลี่นะแต่ละชิ้นเนี่ยมูลค่า3-4 แสนบาทแต่ละชิ้น ร้านทองแต่ละร้านต้องมีไอ้ตัวนี้ ร้านทองในประเทศจีนนะถ้าใครไปประเทศจีนนะผมท้าพิสูจน์เข้าไปถามร้านทองเขาว่ามีลูกประคำไม้ฮวงหัวลี่ไหม เขาจะถามว่าคุณมาจากประเทศไหนทำไมคุณรู้จักฮวงหัวลี่เพราะเฉพาะคนจีนเท่านั้นที่รู้จักไม้ตัวนี้เห็นคุณค่าของไม้ตัวนี้ เคยมีลูกค้าผมที่ซื้อไปนะครับแถวฉางเซาซื้อไปปลูก20ต้นตอนนี้บริษัทเขาส่งไปที่เซี่ยงไฮ้ไปดูงานของบริษัทเขาพอดีเขาเลยมีโอกาสเขาเลยอยากพิสูจน์ว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงไหมไปร้านทอง ที่เขาขายมีลูกประคำขายนะทั้งร้านมีอยู่ 3-4 ชิ้น 3-4 ชิ้นเขาไปถามว่าไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ราคาอยู่ที่นู่นตกประมาณ 300,000 กว่าบาทตีเป็นเงินไทยสดๆ เขาโทรมาหาผมเลยเขาผมอยู่เมืองจีนนะพี่ผมเชื่อละที่พี่พูดอ่ะผมเชื่อละเพราะผมมาเองพิสูจน์เองกับมือกลับมาเมืองไทยปุ๊บซื้อเพิ่มอีก100 ต้นไปปลูกเพราะเขารู้แล้วว่ามันแพงจริงมันมีราคาจริงๆแล้วคนไทยมัวทำอะไรอยู่ ทำไมคุณจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมคุณไม่เขาเรียกว่า R&D Research and Development คุณต้องไปศึกษาก่อนตลาดในเมื่อตลาดจีนคุณมองว่าตลาดจีน 1,400 ล้านคนมันใหญ่มันมีอะไรที่น่าจะปลูกแล้วไปขายให้เขาแล้วทำไมคุณไม่ดูว่าตัวไหนแพงที่สุด1 2 3 4 5ถึง10แล้วค่อยปลูกทำไมรัฐบาลทำอะไรอยู่ ผมอยากรู้ว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่กระทรวงเกษตรของไทยทำอะไรอยู่ กรมนั้นกรมนี้ส่งเสริมการเกษตรทำอะไรอยู่คุณส่งเสริม ปลูกพริกปลูกเขือปลูกแตงปลูก แล้วปลูกมากี่ปีมันก็วนอยู่งั้นอ่ะทั้ง ข้าวอ้อยยางพาราปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังก็วนเวียนอยู่นั่นอ่ะทั้งที่ราคาตกก็ อุ้มกันอยู่อย่างนั้นแหละ
10 ปี 20 ปีก็ปลูก
อุ้มกันอยู่อย่างนั้นแหละถามว่ารุ่นปู่ย่าตายายปลูกมารุ่นพ่อรุ่นแม่ปลูกมารุ่นลูกปลูกมา3ชั่วอายุคนยังไม่รวยแล้วทำไมไม่เปลี่ยนทำไมไม่เปลี่ยนทำไมไม่คิดว่าคุณเอามองจากตลาดนะครับตลาดเขาต้องการอะไรคุณต้องทันโลกยุทธศาสตร์20
ยังไม่รวย
วง20 ปีไม่ต้องพูดถึงมันเปลี่ยนปีต่อปี
ใช่
มันเปลี่ยนปีต่อปีแล้วทำไมคุณไม่มองว่าไอ้ไม้ฮวงหัวลี่ราคาขนาดเนี้ยแล้วมันปลูกได้ในเมืองไทยมันเป็นไม้เมืองร้อนมันเป็นไม้เมืองร้อนทำไมคุณไม่ปลูก เนี่ยแหละผมก็งงประเทศไทยทำไมไม่ปลูกแล้วส่วนใหญ่นะคนหลายๆคนก็มองเจ้าหน้าที่รัฐก็มองว่าแล้วคนที่สงสัย ทำไมจีนไม่ปลูกเอง แพงขนาดนั้นทำไมจีนไม่ปลูกเองทำไมจีนต้องมาปลูกยางพารารู้ไหมครับมันติดอะไร ปัญหาหลักของมันเลยก็คือมันเป็นไม้หวงห้ามอันดับหนึ่งของจีน
อืม
เหมือนพยูงไทย เขาก็มองกันเขาก็ถามมันแพงขนาดนั้นแล้วทำไมไทยมันไม่ปลูกวะพยูงไทยทำไมไทยมันไม่ส่งเสริมให้ปลูกแล้วรัฐบาล ไม่ต้องไปติดกฎหมายอะไรสักอย่างหนึ่งเอากฎหมายออกให้หมดปลูกเน้นให้ปลูกเรียบร้อยส่งจีนไปเลยสิ ทำไมไม่ปลูกทำไมไม่ทำอย่างนั้นคนไทยก็ตอบว่าก็มันมีกฎหมายอยู่แล้วคุณทำทำไมกฎหมายพวกเนี้ย ก็เหมือนที่เราถามจีนทำไมคุณไม่ปลูกมันแพงขนาดนี้สรุปแล้วมันตรงกันข้ามคุณรู้ไหมว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ย มันมีปรากฏการณ์ก็คือว่าจีนเนี่ยซื้อเมล็ดจากผมซื้อเมล็ดพยูงไทยจากผม ไปเพาะแล้วไปปลูกที่นู่นเขาบอกว่ามันเป็นไม้ต่างถิ่น มันเป็นไม้ต่างประเทศไม่ผิดกฎหมายจีนปลูกได้ แย่งกันปลูกใหญ่นะครับตอนนี้ปลูกกันชาวบ้านทางไหนปลูกพยูงไทยแต่หารู้ไหมพยูงไทย25-30 ปีนะครับกว่าจะตัดได้อย่าคิดว่าเหมือนพยูงจีนนะ คือจีนก็หลงกลติดกับดักกฎหมายไทยก็ติดกับดักกฎหมาย แต่พยุงแต่ในประเทศไทยมันดีอย่างหนึ่งคือว่าเราไปเอาพยุงที่แพงกว่าพยูงไทย15 เท่าจากจีนมาปลูก มันจะไม่ดีได้ไงแล้วไม่ได้ติดกฎหมายด้วยมันเป็นไม้ต่างประเทศเหมือนไม้ยูคา เหมือนไม้กระถินเทพากระถินนรงค์ เราสามารถปลูกได้ตัดได้ขายได้ส่งออกได้แต่ต้องขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเพราะมันติดบัญชี2ไซเตสในการที่จะส่งออกเพราะว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยผมศึกษามาอย่างละเอียดไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้แล้วคุยกับเจ้าหน้าที่เข้าไป หาเจ้าหน้าที่ระดับใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ
เอาที่เดี๋ยวคุณโต้งผมถามที่สปกปลูกได้ไหม
พูดเหมือนกัน ปลูกได้ครับที่เอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยรัฐ
อืม
ปลูกได้ทั้งหมด ยกเว้นภบท5นะครับเสียภาษีบำรุงท้องที่นี่ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ปลูกได้ตัดได้ขายได้ในเมืองไทยลักษณะไม้ใช้สอยเหมือนเราปลูกยูคาปลูกในที่ที่ไม่มีใบก็ปลูกได้ยูคาปลูกได้ตัดได้ไม้ใช้สอยแต่ถามว่าจะส่งออกได้ไหมส่งออกไม่ได้
ปลูกได้
เพราะอะไร เพราะในบัญชี2ไซเตสมันมีข้อกำหนดอยู่ว่าจะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนจากหน่วยงานของรัฐในประเทศนั้นๆก็คือกรมวิชาการเกษตรคราวนี้กรมวิชาการเกษตรไม่ยอมขึ้นทะเบียนให้
อืม
ถ้าคุณไปปลูกในที่ที่เอกสารสิทธิ์มันไม่ถูกต้องสค1ปลูกได้โฉนดถูกปลูกได้นส3จะคุดแดงคุดดำจะอะไรก็แล้วแต่ปลูกได้หมด
ปลูกได้หมดอืม
สปกปลูกได้นะครับที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ที่ออกให้โดยรัฐ
อืม อืมเอาล็อก
ชัดไหมครับชัดเลยแค่นั้นเองไม่มีอะไร แล้วก็คนจีนทำไมไม่ปลูกปัญหานี้ล่ะฮะแล้วคนไทยก็มัวถ้ามันดีจริงจีนก็ปลูกแล้วถ้ามันดีจริงรัฐบาลไทยก็ส่งเสริมไปแล้วผมถามว่า ตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมานี่รัฐบาลไทยส่งเสริมอะไรแล้วจะประชาชนรวยส่งเสริมให้ปลูกอ่ะแล้วรวยมันไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าเราคิดอยู่ในกรอบไง
อืม
ที่จริงเราต้องบินออกไปอย่างที่ผมบินออกไปเนี่ย
อืม
ภาพทุกภาพของจริงทั้งนั้นนะฮะที่ผมทำมาเนี่ยเอาลองดูนะฮะฝั่งเนี้ย อันเนี้ยหน้าผมทั้งนั้นของจริงทั้งนั้นผมอยากให้เห็นไงทำไมถ่ายหน้าไม่ได้อยากดังไม่ได้อยากเป็นดาราแต่ว่าอยากให้รู้ว่าเนี่ยผมไปบุกจริงๆนะผมไปลุยให้คุณเห็นจริงๆนะว่ามันทำได้ไอ้คน เกษตรกรที่อยู่จังหวัดน่านเนี่ยโคตรไกลเลยแต่มันคิดได้มันทำได้มันไปดูจากเมืองจีนมาดิไปดูมาจากต้นตำรับตลาดเขามีจริงไหมไปเดินดูมาเรียบร้อยไปซื้อมาให้ดูแล้วเนี่ยซื้อมาให้ดู แล้วสุดท้ายมา ก็ต้องมาปลูกให้ดูรู้ไหมครับต้นเนี้ยต้นที่ผมปลูกเอง5 ปี ปลูกมาแล้ว5 ปีมีแก่นไหมครับ มี ถ้ามันมีแก่นในเมืองไทยแล้วคุณจะรออะไรผมถามว่าคุณจะรออะไร คุณรอบางคนก็บอกเดี๋ยวรอให้กรมวิชาการเกษตรเขาไปปลูกทดสอบให้กรมป่าไม้ไปปลูกทดสอบจนมีแก่นก่อนแล้วเราค่อยไปปลูกตาม ผมบอกเลยถ้าคุณรอขนาดนั้นน่ะคุณไม่ทันลาวคุณไม่ทันมาเลคุณไม่ทันเขมร คุณไม่ทันพม่าคุณช้าไปเรื่อยๆเพราะอะไร สิ่งพวกนี้มันรอไม่ได้นะครับคือ มันต้องเปลี่ยนปีต่อปีนะครับหมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่โลกมันเปลี่ยนเร็วเราต้องเปลี่ยนเร็วตามถ้าสมมติไม้ที่มันแพงที่สุดในเมื่อมันแพงที่สุดในจีน ผมถามว่ามันจะมีตลาดไหม ยังไงมันก็ต้องมีตลาดของมันกิโลละ12,500 บาทต่อกิโลนะฮะที่ผมซื้อมาเนี่ยไอ้สองท่อนเนี้ย
อืม
ท่อนนี้30,000ท่อนนี้30,000นะครับสรุปแล้วสองท่อนเนี่ยผมซื้อมา60,000 บาท ผมถามว่าถ้าเรามีอย่างนี้สัก100 ท่อน ถ้าเรามีอย่างเงี้ยสัก100 ท่อนเกษตรกรมีใครจนไหมมันไม่มีใครจน
ไม่มีฮะ ไม่มีอะไรชน
มันไม่มีใครจนทั้งประเทศไทยแล้วถามว่าตลาด 1,400 ล้านคนเนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน คุณมีเป็นร้อยล้านต้นก็ไม่พอขาย แต่ราคานะมันอาจจะลงมาบ้างแต่ผมถามว่าไอ้ตอนเนี้ย
อืม
ราคาเนี่ยผมชี้ให้ดูก่อนนะ ราคาไอ้ตัวนี้ตอนนี้มันอยู่ที่กิโลกรัมละ10,000 12,500 บาทในตลาดจีนนะ ในตลาดจีน
หมื่นสองหมื่นนะ
10,000 ถึง 12,500 บาทในตลาดจีนคราวนี้ ต้นหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ 20-40 กิโลเพราะว่าทำไมผมถึงรู้ ผมไปนั่งนอนรอ3 วันเลยให้เขาขุดให้ดู ให้เขาขุดคือเขาจะขุดไปขายตลาดอยู่แล้วเนี่ยนะครับในนี้เห็นไหม เนี่ยเขาใช้รถแมคโครนะขุดแล้วเวลาปลูกก็ปลูกเหมือนยางพาราเนี่ยครับสวนยางก็ชัดเลย แทนที่จะเป็นยางพาราอย่างนี้ทั้งประเทศเป็นฮวงหัวลี่คนไทยไม่รวยตายแล้ว แล้วเขาขุดใช้แมคโครขุดมาเรียบร้อยมันมีไม้ชนิดไหนไหมในประเทศไทยเนี่ย ที่คุณไม่ต้องตัดคุณขุดทั้งเง่าเพราะอะไรมันแพง มันไม่มีใครตัดกันเขาขุดทั้งเง่ามันแพง แล้วเรียบร้อยคุณมาแซะกับพี่ผมไม่นั่งดูกระบวนการเนี้ยนะครับที่เขาตัดส่งตลาดเมืองไหโขเนี่ยคือผมรู้จักกับคนจีนเนี่ยเถ้าแก่หวังเนี่ยที่เป็นเจ้าของสวนคราวนี้เราก็มาคิดร่วมกันว่าถ้าผมไปปลูกในเมืองไทยแล้ว
อืม
คุณมีตลาดให้ผมไหมมีเมล็ดคุณมีให้ไหมมีเมล็ดเอาเมล็ดที่ดีที่สุดในประเทศจีนนะก็มาจากสวนเถ้าแก่หวังเนี่ยเพราะลายไม้แกสวยที่สุดในตลาดเมืองไหโขใครก็รู้จัก
อืม
สวนเนี้ยเป็นสวนที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ใหญ่เป็นแปลงเพาะที่ใหญ่ที่สุดในเกาะไหหลำ
ขอให้
ผมไปทำสัญญาคุยกับเขาทำสัญญาเนี่ยสัญญาเดี๋ยวเปิดให้ดูฮะสัญญาเนี่ยก็คือสัญญาซื้อขายเมล็ดพันธุ์จากสวนนี้เท่านั้น คือเวลาเราทำเราไม่ได้มั่ว มั่วก็คือ Dalbergia odorifera ซื้อที่ไหนมาปลูกก็ได้มันไม่ใช่ถ้าแบบนั้นน่ะเข้าแก่นบ้างไม่เข้าแก่นบ้างคุณเอาอะไรรับประกันนั่นลายไม่ได้สวยลายไม่สวยก็คือมันมีแก่นก็จริง แต่ลายลวดลายมันไม่สวยเข้าไปในตลาดเขาไม่ยอมรับ ขายไม่ได้เกิดอะไรขึ้นคนไทยปลูกมา8-10 ปีเสียเวลาฟรีนะฮะ ผมก็เลยเริ่มจากพวกนี้เรียบร้อยปุ๊บรู้เลยนะ ผมบอกให้มูลค่า เอามูลค่าจริงๆในเมืองจีนเลยนะ ก็คือว่า ต้นหนึ่งเนี่ยน้ำหนักของแก่นนะแซะเรียบร้อยปุ๊บแซะกับพีเรียบร้อยมันจะอยู่ที่ 20-40 กิโล20นี่คือต่ำสุดแล้วนะต่ำสุดเอาตีต่ำสุด20 กิโลกิโลละหมื่นก็ตก 200,000 ต้นไม้ต้นละ 200,000
ต้น10 ปีนี้ครับหรือว่า8 ปี
8-10 ปีครับ 8-10 ปีมันแล้วแต่ว่าคุณพื้นที่คุณเนี่ยดีขนาดไหนดินดีไหมปลูกดูแลดีไหมถ้ามันดีก็อาจจะ8
ก็ ทำได้อยู่แล้ว ใช่
ปีขุดได้ขายได้นะครับอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ได้ 20 โล
และ20 โลเนี่ยนะ
ขั้นต่ำนะ
20 โลก็คือต้นละ 200,000 ไม่มีใครปลูกต้นเดียวหรอกเขาปลูก100 ต้น100 ต้นต่อไร่นะครับ4 คูณ 4 เมตรเนี่ยที่ไปดูของเขามาเนี่ย100 ต้นต่อไร่4 คูณ 4 เมตร100 ต้นเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
อื
20 ล้านบาท
ถ้าหน้าร้านเป็น
คำว่าพื้นที่
บ้านเป็นหน้าร้าน
1ไร่20 ล้านบาทผมถามว่าถ้า10ไร่ล่ะ10ไร่ก็200 ล้านมันเวอร์ไปไหม มันเหมือนมันเวอร์อันนี้คือราคาในจีน แต่ถ้าราคาในไทยผมบอกเลยว่าถ้าสมมติกิโล 2,500 ตีต่ำเลยแหละต่ำเลยเขาโลละ10,000 12,500ไม่เอาผมเอาแบบสมมติเราปลูกเยอะราคามันลง
30 เซน50 เซนก็
โลละ 2,500 ต้นหนึ่ง20
20 บาท
กิโลเป็นเงินเท่าไหร่ฮะ
ซื้อ ขึ้นไป1-1ค่ะถ้าซื้อไม่ถึงก็
50,000 บาท 50,000 บาท 50,000 บาทต่อต้นนะไร่หนึ่ง100 ต้น
ต้อง
ก็คือ5 ล้านบาท
10 ถึง 20
ในที่มัน
ไร่ละ5 ล้านถ้าผมปลูก10ไร่อะผมปลูก10 ไร่ที่ผมมีแค่นั้นเนี่ยแค่10 ไร่
ต่ำ ต่ำ ต่ำต่ำ
10ไร่50 ล้านบาทผมถามว่าเกษตรกรมันจะมีใครจนไหมเนี่ย พูดง่ายๆเกษตรกรนะปลูกอะไรก็แล้วแต่ ปลูกมา10 ปียังเก็บเงินได้เก็บเงินล้านไม่ได้เลย
มีเป็น
ไม่ถึงเลยเงินล้านยังเก็บไม่ได้เลย
มีแต่เป็นหนี้
แต่นี่อาจจะถึง
หนี้เพิ่ม
นี่อาจจะถึง เพราะถ้ารวยจริงถ้ามันดีจริงไม่ต้องเป็นหนี้เกษตรไม่ต้องเป็นหนี้ธกสไม่ต้องเป็นหนี้สหกรณ์
หนี้เพิ่ม
ทั้งธกสสหกรณ์หนี้ครัวเรือนประเทศไทยทุกวันเนี้ย2 ถึง 4 แสนบาทต่อครัวเรือนหนึ่ง2 ถึง 4 แสน
กลัวธกสไม่มีงานทำ
กลัวธกสไม่มีดอกไม่ได้กินดอกเบี้ยคราวนี้ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเป็นพืชชนิดนี้นะคือผมเริ่มจากตลาดผมไม่ได้เริ่มจากเราอยากปลูกอะไรแล้วค่อยไปขาย
ค่ะ
แบบนั้นนะมันบ้านนอกแบบคิดแบบโบราณมาก ในเมื่อทุกคนเรียนปริญญาตรีนะปริญญาตรีสมัยนี้สอนทุกสถาบันสอนหมด
20 บาทค่ะไม่เกินนี้ค่ะไม่เกิน 30
การ เป็นเรื่องของการตลาดทุกวันนี้คุณต้องเริ่มเอาตลาดนำ
ตั้งแต่ 30 เซนถึง50 เซนขึ้นไปมันจะเป็น
ตลาดต้องการอะไรมีดีมานด์คุณค่อยจะมาปลูกเพื่อจะไปส่งตลาดแต่ในชีวิตจริงทางปฏิบัติจริงประเทศไทยก็ยังอยู่ที่เดิมเพราะอะไรคุณไม่ได้ไปดูตลาดก่อนว่าจีนมันต้องการอะไรอย่างอเมริกามันต้องการอะไร
ข้าง
แล้วเราค่อยมาปลูกกันนั่นแล้วไปส่งเขา
ข้างละ20 บาท
มันเป็นอะไรที่มัน simple แบบ common โคตรง่ายๆเลยเข้าใจง่ายมากในเรื่องนี้แล้วทำไมต้องไปคิดเยอะ ตอนนี้ก็คิดเยอะครับทั้งหน่วยงานรัฐก็ถ้ามันไม่จำไว้เลยนะถ้ามันไม่เข้าแก่นมานะมึงตาย ไอ้เกษตรกรพวกนี้ก็ถ้ามันไม่เข้าแก่นมามึงตายจะฟ้อง
เกิน20 เซนจะ
คราวนี้ผมปลูกมาจนเนี้ย5 ปีมีแก่นขนาดเนี้ยผมถึงกล้าพูดได้เต็มปาก
ที่
ผมนี่กล้าพูดได้เต็มปากเพราะอะไรผมปลูกมาเองกับมือ
ทดลองด้วยตัวเอง
แล้วมันมีแก่นไหมล่ะมันมี
แล้วก็
สรุปแล้วก็จบแล้วไหมจบแล้วเรา
ขนาด 50 เซน
คือไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วคุณคิดนะอีก5 ปีต่อไปคุณไม่ทันมาเล
20
บอกให้มาเลเซียมาปลูกก่อนคุณนะเพราะอะไรทั้งยางทั้งปาล์มราคาตกรู้ไหมมาเลตอนนี้ปวดหัวจะตายจะเอาพืชอะไรมาเปลี่ยน
ก็จะ
แต่ตอนนี้
ที่
ผมรู้แล้วว่ามาเลเนี่ยตามผมอยู่ตอนเนี้ย แล้วเขาก็สั่งจากผมต้นกล้าล้านต้นนะ
ส่วน
คุณคิดช้าไม่ได้นะถ้าปีนี้เขาไปปลูกงั้นปุ๊บปีหน้าปีต่อไปคุณก็ไม่ทันเขาอีก
ไม่ทัน
แล้วพม่าพื้นที่เยอะที่สุดคนลงทุนเยอะก็คือเกาหลีกับสิงคโปร์คราวนี้เขาไปสัมปทานที่เป็นแสนไร่แต่ละรายเป็นแสนไร่เป็นล้านไร่ เขาเอาต้นนี้ไปปลูกแล้วคุณจะทำไง
ค่ะ
คือพม่าพื้นที่พร้อมมีพื้นที่พร้อมถูกมากมีแรงงานราคาถูกเยอะแยะถ้าเขาได้สายพันธุ์ดีๆแบบนี้ไปปลูกคุณจะทำไงเกษตรกรไทยช้ากว่าเขาอีก
คือมัน
ลาวอีก
15 ถึง
พื้นที่ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับพื้นที่เยอะมากครึ่งหนึ่งของประเทศไทยนักลงทุนจีนเต็มไปหมดแต่ยังปลูกกล้วยกันอยู่เลยเพราะอะไรบางทีจีนก็มองไม่ออกคิดไม่ออก คือคนที่ไม่ได้ไปเห็นแบบนี้แล้วคนไม่ได้คุกคีกับวงการนี้เขาจะมองไม่ออก
อืม
แต่ถ้าเขาเห็นปุ๊บไอ้นี่มันเอาไปปลูกเมืองไทยมันโอเคนะ
ลาว โดนจีนสัมปทานตลอด
แล้วคราวนี้ถ้าเขาปลูกมาเมื่อไหร่คุณก็ไม่ทันเขาอีกอันนี้ผมจะชี้ให้ดูอันนี้ไม้3 ปีนะครับดูลายเขามันสวยตั้งแต่เด็ก
สักครู่นะคะ
นะครับ นี่ สวยตั้งแต่เด็กนี่ไงมันแพงเพราะไอ้นี่ไง ทำไมมันถึงแพงผมถามว่ามีไม้อะไรที่ลายสวยแบบนี้ตั้งแต่เด็กมันไม่มี นี่ก็ของจริงนะฮะของจริงเอามาจากไฮโคนี่เลยของจริงเลยจากสวนเนี้ย
อืม
แล้วของเราเนี่ยไอ้ พยูงบ้านเราเนี่ย
พยูงไทย
ราคาก็แพงกว่านี่
พยูงไทยถูกกว่านี่อันนี้แพงกว่า15 เท่า
ถูกกว่า
พยูงไทย3 ล้านบาทอันนี้60 ล้าน
อืม
คือคนละเรื่องฮะ
ใช่
คนละเรื่องในราคา
พยุงไหหลำ คนละพัน
คือมันเป็น original ของเขาแล้วทำไมเขามาซื้อพยูงไทยรู้ไหมฮะเพราะหนึ่งมันถูก สองไอ้นู่นมันไม่พอจะขายกันแล้วมันไม่มีอะไรจะใช้มันก็เลยจำเป็นต้องซื้อไม่ใช่ว่าเขาอยากได้นะคนไทยนี่ก็หลงตัวเองบอกว่าอันนี้คือผมคุยกับ
นี้นะคะ
เนี่ยพ่อค้าจีนในนั้นนะถามว่าพยูงไทยเป็นไงบ้างเขาก็บอกไอ้ที่ซื้อมาใช้ทุกวันเนี่ยเพราะมันไม่มีจะใช้ก็เลยจำเป็นแล้วไม่ใช่เฉพาะพยูงไทยมันไปซื้อพยูงแอฟริกามันไปซื้อพยูง ของลาตินอเมริกานู่นพยูงเม็กซิโกอะไรนู่นมาเพราะอะไรพยูงเขาไม่พอใช้ ไม่ใช่ว่าเขาอยากได้ตัวที่เขาอยากได้คือตัวนี้
อืม
ถ้าคุณยิงตรงเป้านะ พูดง่ายๆ คุณใช้วิธีโฟกัสเวลาทำธุรกิจทุกวันเนี่ยคุณใช้วิธีโฟกัสอย่าใช้วิธีจับฉ่ายปลูกอะไรก็ปลูกแล้วแต่สเปะสปะแพ้เขาหมดทุกวันนี้เราไม่แข่งเขาก็แข่ง เราไม่ต้องแข่งกับประเทศอื่นเขาก็แข่งเราเองอย่างเวียดนามก็ตามตูดมา เดี๋ยวนำแล้วมั้งอันนี้นำทุกเรื่องละ ไอ้นี่ครับต้น5 ปีที่ผมบอกต้นนี้แหละนี่เรามาดูครับเรามาดูลายมัน
อืม
ให้ดูใกล้ๆดูชัดๆนะครับสวยไหม
เดี๋ยวสั่งทางไลน์เลย
มันสวยตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
ไอ้ส่วนนี้ไม่เอานะครับส่วนนี้ไม่เอานะต้นที่เป็นกระพี้เขาเรียกว่ากระพี้เนี่ยแซะทิ้ง
ครับครับครับ ครับแต่จริงครับ
แต่อันนี้มันอายุ5 ปีเพราะว่าที่ผมบอกว่า8 ถึง 10 ปีมันตัดขายได้จริง
10 ปีก็อยู่ขนาดนี้นะ
ครับก็คือโอเคละสำหรับเขานี่แค่นี้เขาไปทำเก้าอี้ทำโต๊ะเนี่ยของจีนนะเวลาทำเก้าอี้สังเกตดูนะครับทำไมเขาต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆเรียวๆเพราะอะไรครับไม้มันแพง
โอ้ อืมใช่
เขาไม่ได้ทำอลังการเหมือนไทยใหญ่นะไม่เล็กๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปดัดใช้ไฟเผา
ทำนิดเดียว
ค่อยๆดัดดัดดัดให้มันโค้งงอนั่นน่ะ นั่นน่ะคือของจีนแล้วแต่ละชิ้นนะ
ไม้ไม่
ซื้อไม่ได้หรอกแต่ละชิ้น900,000 ล้านกว่า1.2
โอ้
ล้าน 2 ล้าน
ต้นเบลอเลย
ไอ้ต้นเป็นท่อนไหนต้นอะไรพี่
ตัวนี้ครับตัวนี้พะยูงไหหลำสวนผมเอง
ใช่ครับ ไอ้ว่าไอ้ท่อนที่เป็นหน้าตัดไม่เรียกว่าอะไร
อ๋อท่อนนั้นมันเป็นพยุงนอกครับพยุงแถวแอฟริกาอะไรผมไปดูมาหมดไงไม่งั้นผมไม่รู้มันนั่งคุยได้หรอกตัวนี้ผมไปดูตลาดเขานะ
อ๋อ
ว่าคุณทำไปถึงไหนอะไรยังไงเขาส่งตู้คอนเทนเนอร์มาเนี่ยวันวันหนึ่งเข้า400-500 ตู้ นะครับ ท่าเรือใหญ่เลยแหละกวางซีนะครับเป็นตลาดไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนกวางซีและใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
สี่ วางสี่
ในโลกไม้พยุงจากแอฟริกาไม้พยุงจากลาตินอเมริกาไม้พยุงจากไทยลาวเรือเข้านู่นหมด
เอาวางสี่
เราต้องไปถึงขนาดเนี้ยถ้าไม่งั้นเราก็คุยไม่ได้พูดไม่ได้แบบนี้
เราเห็นกับตาแล้ว
เอาเนี่ยครับผมถึงเอาหน้าผมไป ทุกอะไรเวลาหน่วยงานราชการเขามาดูเขามาตรวจสอบเขาก็ดูเอาก็นี่ผมไปจริงๆอ่ะข้อมูลจริงทุกอย่างผมอยากให้เมืองไทยมันดีขึ้นผมก็เลยทำแบบนี้ ใครจะว่ายังไงผมก็ไม่สน ผมจะให้เมืองไทยมันดีขึ้น
อืม
ไม่ต้องรอพรรคนั้นพรรคนี้ผมทำเอง
อืม
หน้าลงสสเนาะ
อะไรฮะ
หน้าลงสส
โอ้ไม่ครับไม่ลงสสไม่อะไรถ้าสสมันติดพรรคนั้นพรรคนี้จะสั่งนู่นนี่นั่น
ตั้งไม่ได้นะ
อันนี้สั่งใครสั่งผมไม่ได้นะ
อืม
ผมจะทำมันดีกับประเทศไทยผมจะทำแค่นั้นเอง
เห็นไหม
ผมไม่สนใจ
ความคิดมันต้องมาได้กันมา
แต่มันต้องเป็นนอกกรอบมันอยู่ในกรอบมันธรรมดา
อืม เอามาแม่ไปไหนมาไม่รู้ฟังเขาอธิบายเนี่ยเป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้นนึงเท่าไหร่กี่
คุยโทรศัพท์อยู่ไม่เป็นไรอะ
เออ
ผมมีคลิปให้ดูครับ